ปานิปุริอีกแล้วใส่เกลือ ใส่น้ำเปล่าใส่เกลือ แล้วก็ใส่ผงอะไรไม่รู้ อันนี้ผมศึกษามาแล้ว อันนี้เขาใส่เป็นน้ำมะขามครับ แล้วก็ไอ้เขียวๆนี่คือเป็นน้ำที่เขา มีส่วนผสมของสะระแหน่แล้วก็ผักชีครับ แล้วก็เมื่อกี้น้ำมะนาวนะ ผมศึกษามาแล้ว ผมรู้แล้ว แล้วก็คือเขาก็จะใส่พวกผงยี่หร่าอะไรอย่างเงี้ยนะ คือเป็นเครื่องเทศของเขาอะ แล้วก็ชิม
20 की रख दे, 50 की रख दे।
ปานิปุริโอมากาเสะอีกแล้ว ก็ เสิร์ฟทีละคน คือไอ้แป้งปานิปุริเนี่ย ตรงนั้นนะเขาจะใส่เป็น potato ก่อนครับ แล้วก็ใส่ซอสสีเขียวๆเนี่ยลงไป มันจะมีความเปรี้ยวๆ แล้วก็มีกลิ่นหอมยี่หร่า เพราะผมรู้ ผมศึกษาแล้วว่าไอ้สีเขียวๆนี่คือ ใบสะระแหน่ แล้วก็ผักชีปั่นใส่ลงไป แล้วก็ผสมน้ำ แล้วก็ใส่พวกเกลือ ผงยี่หร่า ผงพริกไทย ผงเคอรี่อะไรประมาณเนี้ยครับ ร้านนี้ดูโอเคนะ ไม่แย่